นี้เราไปเจอไอ้พวกด่าพ่อหลวง คือจะด่าทำไมอ่ะ ท่านเป็นคนนิสัยดีนะ แต่ว่าจะไปด่าท่านทำไม รู้สึกแบบว่าอารมณ์ไม่ดียังไงไม่รู้เลยวันนี้ วันนี้รู้สึกเหมือนว่าตัวเองอารมณ์ไม่ดีพอไปเจอเมนนี้ว่า ท่านอะ นิสัยไม่ดี ตกใจเลยไหมคะ ท่านเป็นมหากษัตริย์ไทยนะ คือเราไม่ได้ถึงเราสิบล้านหรอกเก้า ไปเหยียด ไอคอมเมนต์ ไอคอมเมนต์นั้นไปเหยียด แล้วก็เหยียดคนอีสานไปพร้อมๆกันด้วยนะว่าคนอีสานดั้งแมบดั้งรูดั้งนี้ คนอีสานมุมมามกินหมาเป็นอาหารมาจากยุคคาเดเชียนโอ้โหมึงมองตัวเองก่อนค่ะ ไม่ได้มีสามีดังงงดั้งแมวโอ้โหคุณจะไปด่าทำไมคะคุณ คุณมาจากขับกงกับเขาเหี้ยอะไรไม่รู้อะ แต่ว่ามึงเหยียดคนอย่างนี้มันไม่ดี มันมาจากคอมเมนต์หนึ่ง เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งเชิญนะคะเพราะว่าตอนนี้ พี่กำลังอมลูกอมดู นี่ ไม่เคยทำอย่างนั้นมาก่อนน่ะ ไม่เคยทำอย่างนั้นมาก่อนเลย คือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่พอใจอย่างหนัก รู้สึกว่า มันเป็นมันมีมันมีคนไปเหยียดพ่อหลวง ไปด่าพ่อหลวงไปเหยียดพ่อหลวง เขาว่าพ่อหลวงนิสัยไม่ดี โอ้ มองตัวเองก่อนไหมแล้วก็เหยียดคนอีสานไปพร้อมๆกันด้วยนะเหยียดคนอีสานไปพร้อมๆกันแต่ไม่ใช่พวกนี้นะไอ้พวกที่มันมันมาคอมเมนต์อะ โอ้แล้วก็ด่าคนอีสานว่าไอ้คนอีสานดั้งแม่โปดั้งแม่ดั้งแม่ ดั้งแม่โอ้โหดั้งมงดั้งแบกอะไรไม่รู้ ทั้งกินมุมมามผิวก็ไม่สวย ได้พวกศิลปิน พวกศิลปินก็มาจาก ภาคอีสานทั้งนั้นค่ะ แล้วก็เหยียดไปคนด้วยนะที่คอมเมนต์ เราไปเจอมาตกใจมากแล้วเว้ยแบบเราก็เลยไปพิมพ์ว่า ด่าพ่อหลวงทำไมฮะมองตัวเองดีกว่าค่ะ มองตัวเองเพื่อให้เป็นสังคมที่ดี มองตัวเองก่อน รู้สึกว่าตัวเองเริ่มไม่ดีแหละ เนี่ย โอ้โหคนด่าคนอีสานว่าคนอีสานดั้งแดดั้งนงดั้งแดโอ้โหด่า มึงรู้เรารู้ว่ามาจากภาคกลาง แต่ว่ามึงจะมาให้มันเกิดดราม่ามันไม่ได้ เวลาเรามาเจออะไรเศร้าๆเราก็มาถ่ายคลิปนะคะแล้วก็ส่งความสวยไปด้วยกัน อืม อือฮึ อืม เออ นมัสการค่ะ แต่ว่าไอ้สิ่งที่เราต้องสนใจมากกว่า นั่นก็คือ พวก พวกอะไรรู้ไหม พวกไปเหยียดคนอีสาน คือส่วนมากที่จะมาถ่ายคลิปนี้เพราะว่าอะไร มันไปเหยียดคนอีสานค่ะ ไปเหยียดไปยงไปเหยียดโอ้ไปเหยียดไปว่าไปด่าเขาเพราะคนอีสานดั้งแมบดั้งมงดั้งแมบ ดั้งแมบโอ้โหจัดหนักสิคะคนนี้ ถ้าคุณรู้ไหมว่าศิลปินน่ะ เขา มาจาก ภาคอีสานทั้งนั้น คนที่ดังๆทั้งนั้นมาจากภาคอีสานทั้งหมดเลย โอ้ย ขอบคุณนะคะ บาย ดูก่อน บาย